สวัสดีครับทุกคนครับกลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับช่วงครูโซ่แชร์เฉลยโจทย์ทุกๆเที่ยงคืนในวันนี้โจทย์ข้อนี้นะครับยังคงเป็นข้อสอบ preTest เข้าโรงเรียนสวนกุหลาบนะครับนะม.1 นะครับของปีนี้เลย68นะครับโจทย์ข้อนี้นะครับนะอ่านเผินๆเหมือนจะเป็นเลขเยอะๆนะครับเป็นสมการที่งงๆจริงข้อนี้เป็นเรื่องของอัตราส่วนนะฮะจริงๆแล้วหลักการง่ายๆมากเลยเด็กๆลองอ่านดูนะเขาบอกอัตราแลกเปลี่ยนเงินวันนี้คือ1ดอลลาร์สหรัฐเท่ากับ35บาท1ยูโรเท่ากับ40บาทอันนี้เก็บไว้ทีหลังเขาต้องการแลกเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐยูโรและปอนด์อังกฤษโดยนี่มีเงื่อนไขของการแลกดังนี้เขาบอกว่าเงินยูโรที่แลกได้เนี่ยมีค่าเป็น2เท่าของเงินดอลลาร์สหรัฐที่แลกได้วงเล็บในหน่วยบาทลูกในหน่วยบาทนะในหน่วยบาทนะครับเสร็จปั๊บเขาพูดอะไรต่อครับนะเขาพูดว่านะจำนวนเงินปอนด์อังกฤษที่แลกได้นั้นมีค่าเท่ากับ1/2ของเงินยูโรที่แลกได้ในหน่วยบาทเหมือนกันอยากทราบว่าก้องเกียรติจะแลกเงินได้ทั้งหมดกี่ดอลลาร์ถามเป็นดอลลาร์เนาะแต่ว่าเขาแอบใบ้มาว่านะเงินยูโรแลกได้เป็น2เท่าของดอลลาร์สหรัฐในโจทย์ข้อนี้วิธีการนะครับเด็กๆพยายามเข้าไปหาตัวที่เป็นอัตราส่วนนะครับแทนค่าก่อนนะดอลลาร์สหรัฐนี่ผมขอให้เป็นตัว U ได้ไหมถ้างั้นยูโรผมก็ให้เป็น E ตามที่เขาว่าได้ไหมนะครับปอนด์อังกฤษเนี่ยก็ขอให้เป็น G แล้วกันโอเคไหมลูกใช้เงื่อนไขตามนี้นะครับเด็กๆมองเงื่อนไขตามนี้เสร็จปั๊บเด็กๆครับโจทย์มีคำใบ้ว่าอะไรโจทย์บอกว่าเงินยูโรที่แลกได้มีค่าเป็น2เท่าของเงินดอลลาร์อ้าวถ้าอย่างนั้นประโยคนี้ก็ย่อมมีความหมายว่ายูโรเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ2เท่าของดอลลาร์ครับ แสดงว่าอะไรลูก E หาร U ก็จะเป็น2ซึ่งก็เป็น2ส่วน1ใช่ไหมลูกแสดงว่าอัตราส่วนคืออะไรลูก E ต่อ U คือ2ต่อ1เก็บไว้ก็ไหวไหมเหมือนเดิมลูกงับนะสุปาที่มันจะชัดงับต่อไปเงินปอนด์อังกฤษแลกได้มีค่าเป็นครึ่งหนึ่งของเงินยูโรในหน่วยบาทโอเคปอนด์อังกฤษให้เป็นตัวแปรอะไรอ๋อ G เท่ากับ1ส่วน2ของเงินยูโร E โอเคไหมลูกดังนั้นเหมือนเดิมไหมลูก E หาร E มีค่าเป็น1หาร2 G นะครับต่อ E ก็เลยมีค่าเป็น1ต่อ2นั่นเอง อัตราส่วน3ตัวเขียนไง E ต่อ U ต่ออะไรครับต่อ G นะ E ต่อ U คืออะไร2ต่อ1แล้ว G ต่อ E อ่ะเขียนตรงนี้นะตรงนี้นะ1เห็นไหมต่ออะไรลูก2โอ้สบายเลยข้อนี้ไม่ต้องทำคอรนอเพราะอะไรครับตัวเชื่อมมันเป็นยังไงลูกใช่ลูกตัวเชื่อมมันเท่ากันแสดงว่ามันคืออัตราส่วน2ต่อ1ต่อ1ครูโซ่บอกเสมอว่าถ้าเกิดมันเป็นอัตราส่วนมันมาจากคำว่าอัตราส่วนอย่างต่ำแสดงว่าอะไรลูกมันถูกตัดทอนมาแล้วด้วยตัวเลขใดๆสักตัวหนึ่งดังนั้นเลขจริงๆของมันคืออะไรลูกใช่เลขจริงๆของมันคือ2อะไรลูก2ที่คูณอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ใช่ไหมและ u อ่ะก็คืออะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม1คูณอะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอน g ที่เป็นปอนด์อังกฤษก็เหมือนกันนะครับคำใบ้คืออะไรลูกทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับรวมกันแล้วในหน่วยบาทเนาะจะต้องเป็นอะไรครับ 31,500 แสดงว่าบวกกันลูกเป็น 31,500 คิดเลขให้ไวครับมี 2x บวกไปอีก x นะครับนะบวกไปอีก x รวมกันเป็น4x 4x เท่ากับ 31500 x เดียวลูก31500 หาร 4 โอ้แสดงว่าเท่ากับเท่าไหร่ลูกตัดชืบชืบหารเลขได้4 7 28 7 8เท่าไหร่ลูก75ใช่ไหมใช่คำตอบไหมยังไม่ใช่เพราะอะไรลูกเพราะนี่คือเงินบาทใช่ไหมครับโจทย์ถามหาอะไรครับในโจทย์ถามหาว่าจะเอาไปแลกเป็นเงินอะไรลูกใช่ดอลลาร์สหรัฐได้กี่บาทดอลลาร์สหรัฐหนึ่งนะครับในอัตราแลกเปลี่ยนตอนนี้คืออะไรลูกใช่ครับ35 บาทตรงนี้เพราะนั้นทำไงลูกก็เอา 7,800 เท่าไหร่ลูก75 หารด้วย35 ตัดทอนลูกโป๊ะเชะได้ตอบครับใช่ลูก225 ดอลลาร์สหรัฐ choice ไหนลูก choice ที่2ไหวไหมทำได้ไหมลูกทำได้เนาะไปฝึกหารเลขให้ไวๆเนาะโอเคไหมครับใครอยากจะเช็คคำตอบลองเช็คดูนะโอเคนะครับสำหรับโจทย์เรื่องอัตราส่วนเนี่ยนะครับรอบนี้ก็ทำการออกเป็นอัตราส่วน 3 ตัว ซึ่งเด็กๆจะได้เจออีกทีตอนม.1 นะสำหรับโรงเรียนทั่วไปนะครับสำหรับบางโรงเรียนก็ใช้เนื้อหานี้สอบเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องไปฝึกทำเรื่องของอัตราส่วนด้วยนะครับโอเคแล้วกลับมาพบกับช่วงครูโซ่แชร์เฉลยโจทย์ในรอบหน้าสำหรับข้อนี้สวัสดีครับ